สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน คุณครูชื่อคุณครูสิรินันท์นิยันตันครูสาวนะคะ ประจำห้องสมุดค่ะ โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมาค่ะ สัปดาห์ที่แปด หน่วยการเรียนรู้เรื่องหนูน้อยนักสัมผัส วันนี้คุณครูสาวจะพาเด็กๆมาปั้นดินน้ำมันนะคะ เป็นรูปปลาหมึกค่ะ และเด็กๆมาทำพร้อมครูสาวนะคะ มาเลยค่ะ ก่อนอื่นเราต้องนวดดินน้ำมันนะคะ ให้นุ่มก่อนนะคะ เพื่อง่ายในการ ปั้นดินน้ำมันนะคะ เพื่อกั้น ปั้นตัวปลาหมึกด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นปั้นเป็นส่วนตัวของปลาหมึกนะคะ อ่า เราก็จะคลึงเป็นรูป กลมๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำเป็นหนวดปลาหมึกนะคะ โดยการเราคลึงดินน้ำมันนะคะ อ่า ให้เป็นแท่งยาวๆนะคะ คลึงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ อ่า นี่คือหนวดปลาหมึกนะคะ เสร็จแล้วเราเอาลำตัวนะคะ ที่เป็นส่วนตัวของปลาหมึกเนี่ยค่ะ อ่า เอาหนวดมาติดเลยนะคะ เด็กๆค่ะ อ่า ติดรอบๆเลยนะคะ อ่า ค่ะ รอบเลยปลาหมึก ค่ะ ปลาหมึกก็จะมีส่วน หนวดนะคะ เยอะมากเลย แล้วแต่เด็กๆจะทำเยอะขนาดไหนก็ได้ อ่า ค่ะ แล้วก็ดัดปลายนิดนึงนะคะ เดี๋ยวดัดที่หนวดของปลาหมึกไป ดัดขึ้นนะคะ นี่ค่ะ วางไว้ก่อนนะคะ เด็กๆค่ะ อืม นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาปั้นเป็นนี่นะคะ ตา สายตาก่อนก็ได้ค่ะ อ่ะ สาวก็จะทำตาเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ ได้มาแบบนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็จะมาปั้นเป็นอะไรคะ ด้านนอกนะคะ ก็คือด้านนอกของตัวนี้นะคะ ใส่ไปนะคะ ใส่ตาก่อน แล้วมาตกแต่งที่หลังนะคะ อ่ะ ได้แล้ว นะคะ เด็กๆ ตาอาจจะ ผิดนิดนึงนะคะ อ่ะ เราก็จะได้ตาปลาหมึกแล้วนะคะ อ่า เติมปากปลาหมึกหน่อย ก็คือใช้ดินน้ำมันนะคะ ทำเป็น กึ่งยาวๆนิดนึง อ่ะ รอยยิ้มนะคะ คลึงไปคลึงมาเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ อ่า ก็จะเป็นรอยยิ้มปลาหมึก ปลาหมึกยิ้มได้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำลายปลาหมึกนะคะ ก็คือเด็กๆใช้สีเหลืองก็ได้ สีอะไรก็ได้ แล้วแต่เด็กๆชอบนะคะ ก็เอามาแค่นี้นะคะเด็กๆ แล้วก็มาคลึงเป็นก้อนกลมๆสักหน่อยแบนๆนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ก็เอามาติดตามลำตัวของปลาหมึกค่ะ อ่า ตกแต่งนะคะให้สวยงาม นะคะ ปิดไปเลยนะคะ เอาตามจินตนาการของเด็กๆค่ะอ่ะปลาหมึกเราก็สวยงามมากเลยไหนใครปั้นเป็นบ้างคะ ลองดูนะคะเพื่อฝึกกล้ามเนื้อมือนะคะ อ่าเพื่อสร้างให้เด็กๆมีสมาธินะคะผ่อนคลายอารมณ์นะคะเด็กๆค่ะ ที่บ้านมีดินน้ำมันก็ลองเอามาปั้นนะคะ ฝึกจินตนาการตัวเองอ้าว ปลาหมึกครูสาวเสร็จแล้วปลาหมึกเด็กๆเสร็จหรือยังคะอ่าเห็นไหมคะเด็กๆลองปั้นดูนะคะสำหรับวันนี้ครูสาวขอฝากเด็กๆสุขภาพแข็งแรงนะคะเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆบ๊ายบาย